ลายบอร์ดนะระวังนะ
เออ
พี่ไปบอกไหมผมเชนให้ก่อน
ได้เอ็งเชนแม่นเอ้ยมีเงือกมีเงือกมีเงือก สองฝั่งดักไว้ดักไว้สองฝั่ง
ฝั่ง
ชุดม่วงทางไอเชลทางไอเชล
โอเคเชลดักทางนั้นไว้นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเฮีย
มองไปแล้ว
อุ้ยเฮียสไนโดนกูไอ้สัส
พี่
กูกล้วยก่อน
เราต้องเตรียมเก็บใบหน้าเราต้องเตรียมเก็บใบหน้า
ได้ เก็บให้กูเก็บให้
จอหลังหัก
ไปบอร์ดแล้ว นอน
เดี๋ยวกูเก็บใบให้ก่อน
ต้องหักเดี๋ยวเก็บใบหลังให้ มันไม่กลางใบหน้า ยึดน้ำให้ผมไม่ได้ซ่อมนะ
ไปต้องรีบไป
พี่โดดลงมาแล้วไอ้
ไม่มีดาบอะ
เดี๋ยวพี่จะ
ต้องตั้งพี่แจ๊คแทน ตั้งอยู่เรือให้ก่อน
ตัดสมอ ตัดสมอแล้วตัดสมอแล้วน้อง
ผมยิง
โอ้ยเฮียดาบ
ตั้งไปต่อเลยนะเชล
สักครู่ กำลังตามไป
ผมขึ้นเรือแทนพี่
ขึ้นเลยขึ้นเลยมันกำลังสมอขึ้น
มันอยู่ในน้ำกับพี่ใช่ไหม
ผมทำอะไรไม่ได้นะผมต้องวิทย์อย่างเดียว
เอ๊ะมันเอาสมอขึ้นแล้วพี่ ผมดอกสมอเอง
เฟ
ตายหนึ่ง
อยู่หลังหนึ่งตัว อาหารหมดไอ้สัตว์ ต้องเอาเรือของเรือมาแล้ว
ผมจะตาย
เออมันด่าไปเฮีย
มันหายไปไหนอะ
ไม่รู้ ตาย
อ๋อ
เอาอาหารก่อนตายหมดลำตายหมดลำโอ้ยเรือไม่มีอาหารเลย
ข้างบนสตอเรจอยู่ด้านบน
เหรอ โอเค
นี่ไง
ไหน มีอาหารปะ
นี่ไงสับปะรด เที่ยวไปครึ่งลูก
เออ ปั๊มก่อน
drop ลงน้ำมัน พี่ระวังมันจะเกิดละเอาละ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
นั่นนึง
ไป
อ๋อของที่มันตีฟอร์ดอยู่ที่ฟอร์ดหมดเลยพี่ เชลต้า drop ของลงน้ำแล้วนะ
โอเคกำลังชิด ซ่อมยังไม่เสร็จ ช้านิดนึง พอดีเกือบจมเมื่อกี้
โอเค
ตาย
drop ไว้หน้าเรือมันนะ
ได้กำลังไป
ต้ามจะเกิดอีกหนึ่งนะ ที่ฆ่าไปสอง
โอเค
ขึ้นแล้วต้าระวัง
โอเค
หนึ่งนัด
มันมีรูไหม
ไม่มีป่าแล้ว
ไม่มี ลูกซองหูไม่ตาย เอ้ยมันมีเรือพันไปดูก่อนเรือพันมันอยู่ไหน
เออว่ะ
ลอตโกฟอร์ด
สรุปหรือเปล่า ผมจำไม่ผิด
ดูครับ
นวดเลยน้อง
สรุป
มันกำลังมาไหม
ไม่จอดนิ่ง มาซ่อม
โอ้ยเชี่ยค้าง มีคนโดด น้ำปะ เดี๋ยวผมบัก
มันอยู่หน้าเรือคนหนึ่ง
ตาย
ตรงสมอพี่
วิผมตายพี่
ตายมาตายมาตาย คนข้างล่างเกิดต้า
โอเคมันซ่อมเลยอย่างเดียวพี่มันหน้าด้านเดี๋ยวยิงเรื่อยๆเลย
สักครู่
สไนวันฮิตแล้วพี่
อ้าวตาย
สตอเลไปไหนแล้วอ่ะ
หย่อนลงน้ำไปแล้ว
ตอบไปแล้ว
เจอมันโดนแต่รูเดิม
โอเค ไม่ได้ละผมต้องดึงของมัน เฮียคูใบไม่หมด ทำไมมันใส่ใบขาว เอ้าเหี้ยเอ้ยอะไรวะ
ลืม
ริม
เนี่ยมี
ใส่เปล่า
น้ำพี่
คนตักน้ำอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย เรือไม่มีเสียงเคร่ง
ตายต้า save
เรื่องผมโลอ่ะโดนยิงนะ
เฮ้ยมีไฟขาวด้วย
ยาวมาก
เอาอาหารป่ะอาหารป่ะอาหารป่ะ
โอเคมาใส่น้ำ
มีอยู่พี่
เฮ้ยกระเกิด
เฮ้ยหลัง
หน้าพี่
ตาย
ผมยิงเข้าพี่เต็มๆเลยเมื่อกี้
<laughs> เออไม่เป็นไร อ๋อจะเอาอาหารไหมเนี่ยสรุป
มา
เรือพันมาไหม
เฮ้ยรัง cannon มันมีนะเอามาดูด
ไม่มา
cannon เปล่าหรือว่าเล่นมันผ่านเติมเล่นมันผ่านเฉยเนาะ
66 นัดอะเติมนี้เล่นผ่านๆนี่
โอเคโอเคงั้นไม่ต้องไอ้นี่หรอก
ดึงดองของอะเชล พอได้ปะ
จะพยายามแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะพยายาม มันป่ารูแล้วเปล่ามันต้องยิงเพิ่มนะเชล กูกลับเรือดีกว่าไหม
โอเคพี่
พี่ข้างล่างกับผม
ตาย มันมีรูอยู่แหละเอ้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่แผนที่ ตาไม่ตายเออ thank you nice เกิดข้างบนต้า มันตกเรือ เอาเลยเหรอ
เราเป็นรูปบอมงัดผม <laughs> รู้
ตายไหม
ไหม <laughs>
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผมมองไม่เห็นของอ่ะมันอยู่ฝั่ง
อยู่ฝั่งหนึ่งของเรือ
เชี่ยเอ้ยดึงยากจังวะโอ้ปิง800
ใกล้ละใกล้ละ
ปล่อยจมเลยแม่
จมแล้ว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 
จมแล้วจมแล้วจมแล้วก็ปล่อยจมนั่นแหละแต่ว่ามันวิทย์ เกิดแล้วพี่
เดี๋ยวบักนะ ตายสวย GG
วันฮิต
อะ คืน คืนดิคืนดิคืนดิคืนคืนคืน
ผมคืนไปแล้ว
โอ้โหเฮียจอด ตูดอย่างนี้เลยเหรอ
Enemy here ไม่ผมคืนไปแล้ว
มันหันเรือแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยมันมีเสากระโดงเรือมีนี่เหรอ
จะยิงไอ้นี่
ระเบิดเหรอ
ไม่รู้มัน ไม่รู้ไม่ชัวร์
เฮ้ยทำไมเสาไม่หักอ่ะ
What the fuck
กลางใบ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 ทำไมเสาไม่หักอ่ะ มันเมามันเมา
อืม
เฮ้ยเฮีย
แปลกๆนะ
แปลกๆอ่ะ
ตั
มีคนขึ้นเรือฮัลโหล
ดบอร์ดได้ มันสักทั้งสองนัด
โอ้โหกูตาย เฮ้ยทำไมมันยิงเสาไม่หักอ่ะยังเก็บมาให้ได้แล้วเอาสมอขึ้น
เอาพี่
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวกลับไปนวดเลยทั้งนั้นอ่ะ เฮียอะไร เฮียอะไรก่อนในสัตว์ ร้อนเลยช็อตนี้ จริงๆนิ่มเลยเนี่ย เสามันหักปุ๊บอ่ะ
What the fuck
กู้เรือเลยเอา
มันไม่หักเลยอ่ะคงกระพัน
ออกเรือยัง
ออกแล้วพี่
โอเคกลับตามตูดไปเลย พ่อมึงอะ แล้วเมื่อกี้โดนลูกซองเต็มๆระยะประชิดไม่ตาย กูถามจริง
ตัวอ้วนด้วยพี่ตัวอ้วนด้วย
เออ เห็นป่ะผมบั๊มไอชุดไอกาแล็กซี่อ่ะ
พาสซีฟ
รีแพร์เรือร้อยไหม
ร้อยพี่ร้อยแล้วเรือเสาก็มี
ไม่เป็นไร
งั้นก็ไม่มี
ขับเรือ ระดับบอร์ดเป็นแล้วเนี่ยเยี่ยม เรือเลยขับเรือเลยพี่จะยิงไกล
เมื่อกี้มันผมนึกว่าขึ้นข้างเดียวอะ
สองข้าง อวยเถอะ หยาบเลยแล้วกัน ขับมันขับหนีเหรอ
ไม่ หัก โหแล้วมันเสาเรือไปด้านนู้นอ่ะ มันขับหนีเรา
เฮ้ยพี่ว่าหัวเรือ มาทางเราเปล่าหนีเหรอนึกว่าหนี
ไม่ทางเราทางเรา
ยังไงหัวเรือมาทางเรา กระสุนเราเยอะ ส่งคนมามั้ง ติดบอร์ดอะระวังคนด้วยนะ ระวังโดนป้อมเกาะเล่นนะเฮ้ยหรือว่าพี่ไปเล่นป้อมเกาะดีวะ
ได้ พี่ยิงแบบแหละเพราะเรือไงก็ขับเล่ไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้แล้ว
แน่ใจเฮ้ยเรือมันนิ่งๆอ่ะ ระวังคนขึ้นเรือนะ
นี่มันบั๊มเหรอ
มันจะดำ เอาหน้า เอากลาง หักแล้วหักแล้วหักแล้ว เก็บใบเก็บใบเก็บใบของเราเก็บใบ หักหมดหักหมด วนยิงเลยเดี๋ยวพี่นวดเรื่อยๆ
ได้พี่
เมา
มันเป็นเสา
ดึงอะไรล่ะ กลางใบหน่อยกลางใบหน่อยมันไอ้นี่ไปมันช้าไป แล้วหักซ้ายไว้ พี่จะนวดเรื่อยๆ พี่จะไปบอกแล้วนะ
ได้พี่ได้
มีคนตาย แต่ขอชุดขอชุดขอชุด คนเรือแล้ว นวดต่อนะ
ได้พี่ได้
ตาย เอาสมองให้
อืม ไปตรงมัน
กำลังกระจมกำลังกระจมกำลังกระจม จมแน่จมแน่ จมแน่ 100% สวยจบจบจบ
พี่หน้าเรืออันนึง
คนเกิดเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ my god ตาย
จบไหมพี่
จบจบจบเหลืออีก2คนอ่ะเดี๋ยวพี่รอสปอนให้ จอดเรือเก็บใบเลย เรือมันมีของอยู่
พี่หักไปเอาเรือเสียนะ
อ๋อเรือ โอเคเรือเกเลียนนี่ใช่ปะเนี่ย
ใช่
ใช่
อาลีอ๋อคือที่อันนี้คือคุณนึกว่าสรุปปะเนี่ยไม่ใช่เหรอเกเลียนเหรอ
ของให้เก็บลุมยิงมันก่อน
ได้เป้อย่าเพิ่งดึงนะ
เตรียมไฟแล้วซีรีส์ เฮ้ยเตรียมเก็บใบ
ผมขอกระบอกหน้านะ
เตรียมเก็บใบหน้า
ได้ได้เดี๋ยวบอก ได้งั้นให้ตาต้าเก็บเลย
ดูจังหวะกันเอาแล้วกันนะ
สะพานลอยน้ำ
ไปอันหลัง chain shot ใช่ปะเนี่ย
โฟจะไปยัง
อ่านดูเลยมันขึ้นภาษาอังกฤษบอกอยู่ปะ
ขวาแล้วนะ
เออ
ระวังแรมมันนะระวังแรมมันนะเราอ่ะ
เก็บใบแล้ว
ขอไม้ ขอไม้ให้กูน้อย
พี่แจ็คเราหักซ้ายไหมเชลตรงไปอย่างนั้นนะ
ใช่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 ต้อง
อ่ะ
แจ็คหักซ้ายพี่
หักซ้าย
พี่คืนแล้วพี่คืนแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงเพลงบิวจัด
ตาต้ายิง chain shot ไหมพี่ยิง chain shot ไม่เป็น
ได้พี่ยิงแคนนอนธรรมดานะ
ยิงไฟไปน้อง สู้ๆ
เดี๋ยวเราช้อนตูดมัน
ยิงไฟเยอะขอไฟเยอะ
ดีนะไม่มีปัญหา พี่ผมขอก็ปืนใหญ่กระบอกหน้าสุดพี่ขนาดกระบอกนะ
ก็ unload ก่อนถ้าเกิดข้างหลังมันเป็น chain shot อ่ะหรือไม่ก็ยิงไปเลยสูงสูง
chain shot ไหนโอเค
โอ้ยเฮ้ยบัตเตอร์
ขนาบข้างวันนึง
เฮ้ย ชิบหาย
เอากระสุนอะไรอะ
ผมโดนยิงดอกสมอ
ไม่เรือล่างไม่อยู่มันกลางไปต่อ
ไปซ่อมไป ซ่อมไป
ระวังคนบอดก็พอ
แล้ว ระวังคน
เปิดการบอดกูโดนสมอ
เดี๋ยวผมซ่อม
จากนั้นเพื่อนน้องมันด้วย
มันเก็บใบ
มียกปืนมาของเราไม่มีนะ
ได้ยินเสียงว่ายน้ำ
ไม่มีพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยค้าง
ยิงได้นะระยะนี้
ขวาเนี่ย
เก็บโมเมนนะ
ยิงดิตัดตรงตัดเสาโอ้โหไม่สูงบอกให้เล็งสูง
ตาย
โอเค
มันตายหนึ่งต้าในเรือเหลือสาม
ซ่อมสำคัญ
เก็บใบอยู่สโลใบอยู่ยิงเรื่อยๆ
ยิงแคนนอนธรรมดาเลย
โอเค
เฮ้ยเรือมันหันข้างหน้าเขาเกาะ
โดนแล้วน่ะ
ยุ่งอยู่นะยุ่งอยู่นะยุ่งอยู่นะ
ผมไปเอาปืนมาเกาะยิงนะง่ายกว่า
เฮ้ยตัดเสาก่อน
เอ๊ะไม่ไปละมันกลางไปละผมคิดว่ามันกลางยิง
ตัดเสาตัดเสา
ได้ได้เดี๋ยว
ดรอปสมอไปเลยไหมอาต้าระยะเนี้ยพี่ว่าได้นะ
ไม่มีกระสุนดอกสมอ
เห็นไหม
เชื่อ
อ๋อมีแต่กดเรือ กลางใบหน้าดิฮัลโหล เวนเลยเสาแล้วหักหนึ่ง ปายหน่อยปายหน่อยจิม
แปะให้
เดี๋ยวคอมมานด์ฮะ
แป๊บนึง
ไม่ได้เลย
มันบันเดอร์มา
กลับไม่ได้
ป่าไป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 ป่าแล้วเหรอ
ป่าแล้วป่าแล้ว
ป่าอะไรเล่า
เอ้ยเมื่อกี้ป่าไม่ติดป่าเสร็จแล้วเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ
โอ้โหจิม มันโดนบันเดอร์ไง
อ๋อโอเค
ออกไปกับตัว
เรือเบี้ยวแล้วตอนเนี้ยไม่มีกูไม่ได้บังคับคันเลี้ยวอ่ะ
ไม่น่ารับอยู่ เอ๊ะ
ยิง
เออมึงไปรับต่อดิมึงไปรับต่อดิ
เชน
เอ้ยอันนี้เคนเหรอ
กูบอกอยู่ว่าเชน
บอกไม่ทันเอส
กูอยากจะไปยิงปืนใหญ่จริงเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไม่มีใครยิงไฟเลยใช่ไหมเมื่อกี้
เฟซปกไว้หน้าหน่อย
มันผมยิงแล้วมันดับหนักไฟไหม้อยู่ตูดเรืออยู่
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็ยิงแม่นเกิน
อุบไปหน้าไหม
เชนนะ
ไปพี่มาหัก
ไปก็ได้เชนก็ได้
มันกำลังมาหาเรา
ต้องรีบเร่ง
มันกำลังมาหาเราหัวเรือน่ะ
อ่ะหูใบหูใบ
พี่เลยให้หุบไปไง
เฮียต่ำไป
พี่เรียกว่าเล่นไปหลังดีกว่ามันจะได้เร็วหน่อยอะ
พี่ผมอยู่ผมไปวิ่งไม่หุบไม่ทันไง
ไปไปยิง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 
เสาหลังหักเสาหลังหัก
คาเวทอะไรไว้อะเอ็งคาเวทไว้นะ
พาเวทกระสุนหักเอ้ยหักขาอยู่
โอเคเสาหักแล้ว พี่บีบเข้าไปใกล้นะพี่บีบเข้าใกล้นะ
หักขา บิด
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยลำนู้นบีบหน่อยลำนู้นบีบหน่อย
บีบอยู่ หมดอยู่
เฮ้ยผมโดนไอรอน
ชุบไป ชุบชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบให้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 
ต่อไปต่อไปข้างล่างดูอยู่
แล้ว ขับเรือให้
โดนคนตายไอรอน
เสากลางหัก เสาหน้าหัก
ผมวนรอบเรือมันเลยนะ
วนเลยขับวนขับวนขับวน เรือเราแย่ไหม
กดเรือกระสุนเมา
รถไปเรือให้แล้ว
กระสุนลับกระสุนลับ
ดูเพื่อน
กดเรืออีกกดเรืออีก
ขวายาวๆขวายาว
ขวายาวแล้วหักเลยแล้วหักผมแล้ว
ๆจมมะเนี่ย
ผมให้มันรู้ไปเลย
เรือเรามีรูเดียวอ่ะจิม
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
ไปบอร์ดนะ หักคืน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเฝ้าเรือให้
ไม่มีอะไรคือต่อ
หน่อยแต่ไปช่วยต้าก่อน
เดี๋ยวผมย้ำให้
จมแล้วสัง
โอเค
โดนต้าตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตาย
ไปอยู่ มันสองคนว่ะ พี่ตายว่ะมันสองคนว่ะ
มันดอกสมอแล้วน่ะ
แป๊บนึงมัน หายวะ
ก็มันขึ้นเรือเราไงก็จิม
มันอยู่บนเรือเราตอนนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เองลงไปอ่ะเองอย่าปล่อยเองต้องให้คนมากลับมาก่อนแล้วค่อยลงเว้ย
ได้ได้ได้
เปิดมือหลอก
มันกำลังจะขึ้นอีกคนนึงยังฉลามกัด
ออก จากออก
มันดักบอร์ดด้วยผมขึ้นไปไม่ได้อะ
มันอยู่กู
ดาบใครวะ
ผมโดนดาบอยู่ข้างล่างเจ็บ
โอ้ผมโดนดำ
กูเกิดไม่ได้หมุนยาวๆลำนู้นส่งคนมาช่วยหน่อยดิรีบเคลียร์คนหน่อย
ออกมาแล้วพี่ไกลมาก
ตาย
วนกลับไปได้ปะ
ไม่ไหว
ไปอยู่
กูตายกันรัวๆเนี่ย
กูฆ่าไปหนึ่งกูฆ่าไปหนึ่งกูฆ่าไปหนึ่ง
ไปดิฟรีบหน่อย
ผมกำลังเกิดไป
ตายมันตายมันตายมันตาย หมดหมดหมด สองคนป้าต้า เก็บเรียบเก็บเรียบ